Okay. Yeah. Let's go. I'm original. You kinda sloppy. Kinda sloppy. Think you can beat me?
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านผม ShopperKung กันมาต่อกับ DmC Devil May Cry กันอีกครั้งนะกับ mission ที่ เก้าอ่าโอเค อัปเกรด อัพอะไรได้บ้างเอ่ยเอ่อน้องบอกมีน้องๆบอกว่าสนับมือแรงกว่านะฮะเอยเอย เอย ก็จริงอะนะก็น่าจะดูแรงกว่านิดนึง Snake Eye เอยพุ่งต่อยไม่เอา กระโดดอืด ตูมอ่านี่อะไรอืด โชว์อ๋อชาร์จได้นานขึ้นชาร์จได้แรงขึ้นอ๋อ เอาอะไรดีอะ อ่าเอายังไม่ค่อยอยากอัพเลยอะมันรู้สึกมันไม่ได้ใช้อะ <laughs> ทำไงดีอะ <laughs> ไดสอง อ่าโอเคเก็บไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยเอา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 บิเกเตอร์โอซิลิส โอซิลิสมีชเลเดอร์ไม่เอา เล็กซ์เลเวลไม่เอา อันนี้ชาร์จสตีค โอเคอัพก็ได้วะ <laughs> เอาอะไรเดีย เอาเอาสตัมเอาสแลมแล้วกันเอาสแลมเอาไปอันเดียวพอเพราะว่าไม่ค่อยอยากจะอัพเพิ่มเพราะว่ามันไม่จำเป็นสำหรับพี่นี่คอที่สามพันห้าโอ้อีกนานอีกยาวไกลครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนะแล้วเรามีเพื่อเลือกเท่าไหร่เผื่อไปใช้มีสี่ชิ้นสองชิ้นโอ้เยอะแยะ อ่ะไปเลยดีกว่าท่านผู้ชมเริ่มมันดีกว่าหมดแต่เสียเวลาซื้อน้ำปลานั่นแหละไม่ได้หรอก เอ้ย มันต้องเคาน์เตอร์อย่างนี้นี่เอง ไม่เคยกดติดอ่ะ <laughs> เอาละครับมาแล้ว Obey your master เออว่ากันไป
You were blinded and imprisoned here for how long?
เหมือน ว่าเขาพยายามทำให้ ทำให้ตาบอดหรือไงอะไรเงี้ย
Hundreds of years.
Are you sure you know your way around?
กว่าร้อยปีแล้วรู้ไหมว่ามา ทำอะไรแถวนี้
Like the back of my hand.
อืมพูดเร็วซะเหลือเกิน ไปไม่ทันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Whoa, whoa, whoa. Are you nuts?
บ้าเปล่าเนี่ย
I forget.
อะ ลืมไปเลยอ่ะ
You and I see things differently.
นายกับฉันเห็นบางอย่างแตกต่างกัน
Seeing things differently can open new paths.
เห็นบางอย่าง เห็นแตกต่างกันก็ทำให้เห็น สิ่งทางเดินแตกต่างกัน
What do you mean?
หมายความว่าไง
You only see evil in me because I am a demon.
แกเห็นนายเห็นฉันเป็นปีศาจอาจจะเพราะว่า งั้น
Try opening your mind.
อะไรนะพยายามมองอย่างอื่นดูเออ
All a matter
Open your mind อ่ะเปิดจิตเปิดใจอ่ะแล้วก็มองเป็น
of perspective.
perspective เข้าใจไหมเนี่ยนี่ แปลว่าลุงแกเห็นอย่างหนึ่งแล้วนางเอกมันเห็นอย่างหนึ่งไงเดนเต้เห็นอย่างหนึ่งลุงแกเห็นอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยเออ อะไรกันเนี่ย
As I said,
อย่างที่ว่านั่นแหละ
I see things differently.
ฉันเห็นบางอย่างแตกต่างไป
We'll meet up ahead.
แล้วเจอข้างหน้านะ
I have something to show.
ฉันมีบางอย่างจะโชว์นายโอ้โหมึงไปมึงไปง่ายเหลือเกินเนี่ยแบบกูต้องเดินไปเนี่ยมึงไม่ง่ายไปหน่อยเหรอฮะ แชะแชะอ๋อโอเค แชะแชะอ่าโอเค โอ้สวัสดี ศัตรูมีไหมอ่ะ มีของไหมแถวเนี้ย คือรู้ไปทางนี้แต่เราเผื่อมาทางนี้ได้ไม่มีใช่ไหมไม่มีโอเค โอเค ยิงไม่ทะลุ <laughs> โอเค ออมก็ได้อ่า ได้ยินเหมือนเสียงอะไรนะเสียงของลอสโซแถวเนี้ย อ่ะอ่ะไม่ใช่ ได้ยินเสียงลอสโซจริงไหมเนี่ย แถวนี้แหละชัวร์ สักที่หนึ่งแถวนี้แหละ อย่าล้อได้ไหมกูรำคาญลอโซเนี่ยอ่ะอ่ะนี่ไงเจอแล้ว หาตั้งนาน โอเค thank you ฮึบโอ้ย่าโอ้จ้าโอเค ฮึบแป๊บแป๊บแป๊บโอเค ไปกันต่อนะผู้ชม เอ่อมีอะไรกันโอ้โหมันอ่ะลุงลุงแกมาเร็วเหลือเกินเฮ้ยอ่ะอ่ะ อืม
Her name was Asiel.
เขาชื่อเธอชื่อว่าอาเซล เป็นคนโบราณหนึ่งคนเป็นเนฟเฟเลมเหมือนเธอนั่นแหละ ฮะเนฟเฟเลมอีกแล้วเหรอ
I didn't know there were others.
ไม่เห็นเลยว่าไม่เห็นรู้เลยว่ามีคนอื่นอีก เนฟเฟเลมเป็นเป็นเผ่าพันธุ์ที่สาม น่าเศร้าที่ถูกจัดการเสมอ อ่าถูกฆ่าถูกล่าทำไมอ่ะ พวกเขารู้ว่ามีพลังระหว่างเทพและปีศาจนั้นเออทำให้ มันมีพลังมากอะไรเงี้ยเออ อ่าไม่เหมือนพวกเขา อืม อ่าพวกเขามีพลังมาก ทำให้เขาเป็นทำให้พวกมันคิดว่าเราเป็น ภัยคุกคามใช่ไหมอะไรเงี้ย เหมือนกับเธอนั่นแหละเธอมีพลัง แต่ว่าช่างเสียดายซะเหลือเกิน ถ้าเกิดว่าเจ้าอยากจะถึงพลังที่แท้จริงแล้วก็ เจ้าก็ต้อง ไปหาอ่าที่อาเซียลจะมีกุญแจของเรื่องนี้อยู่โอเค มึงใช้กูง่ายจังนะมึงเนี่ยฮะไม่เคยช่วยกูอะไรเลยเฮ้ยชู อ่ะถึงที่หมายเฮ้ยเฮ้ยชู ล่อนล่อนถึงที่หมายโอ้โหลงสูงเลยเนี่ยเฮ้ยชู ล่อนล่อน เฮ้ยเฮ้ยชูล่อนล่อนล่อนถึงเลยถึงดีมากฮึบเยื่อล่อนถึงโอ้โหมันสูงซะเหลือเกิน อือมาอีกแล้วตัวอะไรเนี่ย อาเซียลเหรอ เนี่ยเหรอ วิชแม่มดนะอ่า แม่มดจะรู้จะรู้แม่มด ไม่ปีศาจธรรมดาน่ะ แหมโมโหอีกจะโมโหทำไม โอ้ ฟันอะไรก็ไม่ได้โอ้ เอ้ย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  หลบ เอ้ยเอ้ยอ่าอ่าดึงมาเฮ้ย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 อย่าหนีสิสู้ยากนะเนี่ย เออ โอ้ เฮ้ยหลบเฮ้ยเอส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 โอ้ มันตัวอะไรวะเนี่ยไม่เข้าใจวิธีการสู้เลยอ่ะ ถึงมาเฮ้ยย่อจ่อจ่อจ่อย่อย่อ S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  เฮ้ย ไปนู่นอีกแล้ว โอ้ยไปไกลซะเหลือเกิน เออเออ เฮ้ยหลบ เหมือนเมื่อกี้มันเห็นลักษณะมันจะกดจับอะไรได้สักอย่างหนึ่งเมื่อกี้ เออโยกโยกโยก เอส S S S มานี่เฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยเมื่อกี้มันเห็นว่าจับอะไรได้สักอย่างหนึ่ง ลำบากนะเนี่ยวิธีสู้แต่ละทีละทีเนี่ยเฮ้ย อือ เนฟิลิม ฮะ สร้อยคอ อ่ะ หันไปละอืมมองกูแค่เนี้ย เฮ้ยนั่นมัน
Right.
ใช่
Asiel holds the key.
อาเซียลมีกุญแจจริงด้วย ไป ฮึบ ฮึช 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 อ่ะฮึบเออ ไปฮึชโช ฮึโช ฮึ จูบินมันบินยากบินเย็นเหลือเกินไกลซะเหลือเกินเฮ้ย ฮึชฮึบ ได้แล้ว ฮึบ เข้าไปดิดวงดวงตายแล้ว เข้าไปแก
I didn't ask for your help.
ไม่ได้หาไม่ได้ถามความช่วยเหลือจากนายจากเธออ่า ดูดเข้าไปอืม คือศัตรูมันเริ่มแบบมีอะไรนะแบบสู้ยากคือมันไม่ใช่สู้ยากมันมีอะไรสักอย่างมาคอยกันเราไม่ให้เราตีมันได้อะมันเริ่มน่ารำคาญในการต่อสู้ศัตรูบางตัวแล้วนะจริงๆ ที่จะได้ combo combo ไปเลยก็ทำให้เราต้องลำบากไปงั้นอีก อ่ะที่นี่มาแก ไกลแก เอา
All right, let's see what happens.
โอเค มาดูเลยจะเกิดอะไรขึ้น ฮึบโจ เหมือน เหมือนแถวนี้อ๋อจะได้พลังปีศาจ แมงมุม ยิงยากซะเหลือเกินฮึบฮึเฮ้ย ผิดท่าขอโทษ ไม่ให้จับก่อนก็ไม่บอกไม่เห็นไหนว่าที่จับอยู่นู่นไง เฮ้ยยอดชูโอเค โอ้ยาโอ้ยา เย่ เรียบร้อยอืม พังพังเรียบร้อยเละเละ อือโซหลุดแล้ว แตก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  ใครทำโซ่แตก ลืมตาแล้วให้พลังกับเรา เฮ้ยอ๋อขยับขยับแล้วขยับแล้ว อือสร้อย สร้อยนี่มันมีพลังด้วย อือ มันคืออะไรกูก็ไม่เข้าใจเลยสักอย่าง มึงจะให้อะไรกูมาก็แบบให้ดีๆ ก็ได้
Dante, you are here
ดันเต้เธออยู่ที่นี่
because I wasn't able to protect you.
เพราะว่าฉัน ต้องการจะปกป้องเธอ
For that I am truly sorry.
เพราะงั้นแหละฉันถึงขอโทษจริงๆแม่ใช่ไหมเนี่ย
Your father fell in love with me.
พ่อของเธอตกหลงรักกับแม่
A love that transgressed rigid, ancient boundaries.
ความรักที่ไม่อาจเป็นไปได้ ในสายพันธุ์ของเรา
We chose our path in the face of certain annihilation.
เราเลือกสิ่งที่เราจะที่เลือกเส้นทางที่เราจะเลือกไป ที่เราไม่ เสียใจเลย
We never regretted our choices,
เราไม่เคยเสียใจในการเลือกของเรา เลย
but we never gave you yours, my
และเราก็ไม่เคยให้สิ่งที่ควรเป็นของเธอลูกของแม่ของลูกลูกของแม่
dear son. Now,
ตอนนี้
finally, you will have that choice.
ในสุดใน ที่สุด ลูกก็มีทางเลือกแล้ว
You will have a great power.
ลูกจะมีพลังที่แท้จริง
A power that will allow you to forge your own path.
พลัง ที่จะทำให้ ลูกสามารถเลือกทางเดินได้
That, my son, is freedom.
นั่นแหละคือ ลูกของฉันที่เป็นอิสระ
Be brave,
กล้าหาญเข้าไว้ลูกแม่
I love you.
แม่ลูกแม่รักลูกนะ อืม อ๋อท่านแม่ Devil Trigger เย้แปลงร่างได้แมว อืมแมวเรื่อยเรื่อย กดใช้เกตนี้อ่าในการแปลงร่างถ้าเกินเส้นนี้จะใช้ได้ ฮึ ฮึฮึโอ้ปวดขนลุกปวดขี้โอ้ยปวดขี้ไม่ใช่ <laughs> อ๋ออ๋ออ๋อ ผมขาว มึงจงใจทำให้กูแบบเกลียดมึงตรงนี้แหละบอกตรง อ่าปลดปล่อยพลังที่แท้จริงของเนฟิลิม อิชิงตาแดงแสบตาทีเดียวเอื้อ เฮ้ย ดูดมาดูดมา อ่าเพิ่มเลือดได้ด้วยนะ trigger ก็ว่ากันไป ย่อเอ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 อ ยิงดิเออ เออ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  เออย่อเออเออเออ หลบดิเฮ้ย กำลัง combo อยู่แล้วมันไม่หลบอ่ะ เออ เออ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  เอสเอส เออจ้าไปไหนไปไหนเฮ้ยไปไหน <laughs> ศัตรูกระเด็นไปนู่นเลยอ่ะ ตกไปตายเลยอ่ะโอ้โหกำลัง combo มันมันมาโถย
How much of your childhood do you remember?
ความทรงจำตอนเด็กเนี่ยจำได้ได้บ้างอ่ะ เสียงเวอร์จิลนะบอก combo มันเริ่มจะมั่วๆแล้วตอนนี้รู้สึกว่าคือถ้ายิ่งเยอะมันเริ่มยิ่งมั่วเข้าใจไหมเออส่วนตัวพี่รู้สึกนะยิ่งเยอะยิ่งมั่วดันเต้ จ้ะ มองอะไรพี่อ่ะปิด อ่ะสองต่อ แป๊บนี่เห็นมุมต่าง อยากมีอยากมีคุณค่า เออ
Oh, right, the tower.
โอ้ใช่แผนอะไรนะอ้าวหอคอยกำลังไปอะไรเงี้ย เฮ้ยหยอดชุบ ถึงที่หมายเออกระตุกกระตุกกระตุก ขอไปกระตุกนะฮะก็เล่นบน พี ซี นะ โอ้โหโอ้โหเออเออเออเจ้า จับไม่ได้แกวะ โอ้ อ่ะ แปลกล่าดีกว่าอึ้งรำคาญเออ เออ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  พอละเยอะเยอะพอแล้วพอแล้วเออเยอะเยอะเยอะ เฮ้ยย่า เออหลบ มานี่มานี่ มันไม่เคยมาให้กูเลยอ่ะเออ มาให้กูหน่อยเหอะกูขอร้อง หลบ โอ้อยู่ไหนเนี่ยศัตรูไม่ล็อกเป้าอ่ะอยู่ไหนโอ้ย โอ้ยเออเออเออ เออย่าจ้าเออจ้าโชเชฮึบ ฮึฮึ ฮึเอออ่า เอาดิทำอะไรก็ทำมากูหลบรอแล้วอะ ล็อกเป้าหน่อยสิโอ้ย เออ ล็อกเป้าหน่อยสิรำคาญตรงไม่ล็อกเป้านี่แหละ ฮึบหลบโยก โยก เอานี่ก่อนละอีนางนี่ก่อนละตัวดี เออฮึบ อ่าไปไปไปละไปละไปละแม่มีลมพลังลมพลังลมพลังเหรอ เฮ้ยย่อเอ้ ฮึฮึบ โอ้ หลบไม่ทันมันยุ่งเหลือเกินเนี่ยกูยุ่งมากเลยนะที่บอกตรงกูยุ่งมากเลยเนี่ยมึงไม้กูเนี่ยกูขอร้องไม่ไม้กูเนี่ยแล้วกูไปเองก็ได้ เฮ้อเฮ้อเอออ่ะอ่า อ่าย่าย่าเฮ้อ เออฮึบ เออฮึบฮึย่าโชเชโชโชเชฮึบดึงมาฮึโชเสยเอสเอส โดนได้ไงเนี่ยอยู่ข้างบนก็โดนอีกเหรอ เอ้ยอ๋อแปลงร่างแล้วเออ มานี่ดิเออ เออเออ เออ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  คือแบบ ต้องเข้าใจรู้สึกพี่ไหมแบบว่าคือเราอยากตีตัวเนี้ยแต่มันตีไม่ได้อะเพราะว่ามันไม่ล็อกเป้าเข้าใจไหม เขารู้สึกพี่ตอนนี้คือเป็นอย่างนั้นจริงเราจะตีตัวเนี้ยแต่มันไม่ล็อกเป้าให้พี่เลยตีไม่ได้ ทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ไม่ชอบเลยอะ อยากให้มันล็อกเป้าได้อะ เออ หักคะแนนตรงไม่ล็อกเป้านี่แหละเซ็งเป็ดจริงโอเคอัปเกรดเออใช่น้องๆบอกอะไรนะไอโอซิริสใช่ไหมท่าหายตัวหลบใช่ป่ะ เออแนะนำท่าหายตัวหลบใช่ไหมชื่ออะไรนะ ไอไอ ability ใช่ป่ะ ability เนาะเออเนี่ย เดี๋ยวมา elevate angel elevate เออเนี่ยน้องๆบอกว่าใช้ได้เนี่ยไปหลบสองจังหวะโอเคอัพไปเลยครับ ตามคำขอไงขอมาก็อัพให้เออใครบอกอะไรมาพี่อัพให้หมดอ่ะอ่ะ ฮึบเยอะ เกือบไม่ถึงแมงมุม เคโตเจแมงป่องไอ้นี่เจแมงมุมอ่ะเราไปไหนต่อพุ่งไปนู่นเหรอแน่ใจ รู้สึกความถึงความไม่มั่นคงเลยบอกตรง อ๋อนี่ใช่ไหมปีกนี่ฮึบฮึ เอะ ฮึย่อฮึเจ้าฮึเจ้า โอ้ เกือบไม่ถึง อยู่บนปีกแล้วเหรอ ไหนต่ออันนี้ฮึย่อฮึบปีกกลางเหินไปอะลอสโซนี่ว่ะไปได้ไหมเนี่ย ฮึบเอ้ยโอ้ยเกือบไม่ถึง ลุ้นซะเหลือเกินอ่ะลอสโซขอซะหน่อยอืมอ่ะเรียบร้อย สิบห้าจากสี่สิบอีกเยอะแยะเลยแม่ง ฮึบ แฟบอืมนี่แหละวิธีเรา โอ้ยลำบากอีกเนาะเฮ้ย ไอตัวนี้ Fallen Happy ให้ปืนยิงอ่าปืนยิงไปเรื่อยๆมันจะตกลงมาล้มอ๋อโอเค จัดไป จัดไปมานี่ฮึย่อ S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  R ย่อ R ตาแตบแตบ ฮึ ย่อวอลเลีย ฮึ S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  การการทำไมการทำไมการทำไมดึงมาเสย S S เฮ้ฮ่อเฮ้ S S ว้าวจบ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 ดึงมาสับด้วยขวานมานี่อย่าเพิ่งไป S S ดึงมาซาดเรียบร้อยจะหลบทำไมเนี่ย หลบครับหลบครับดึงมาดึงมา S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  เอออ่ะเสยฟาดฟาดโซ่จะจะจะต่อยด้วยหมัดก็ไม่ทันมันตายก่อน เออเออ โยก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 ครับโยกโยกดันเต้โยกหน่อยดันเต้โยกโยกหน่อยลูกเอ้ยโยกโยกโยกลูกเออนั่นแหละ เอออ่าฮึ ฮึ S S ฟาดมานี่ S ฮึ S S เออฮึ ฮึดึงมาดึงมา ดึงมาไม่มันจะขึ้นมาดิเออเออเอออ่าโอเคเรียบร้อยหมดแล้วอ่ะโอ้กำลังมันโอ้ไม่หมดอีก โอ้ชิบหายจริง จะยิงตัวเนี้ยจะยิงตัวเนี้ยไม่ใช่ตัวนั้นเออ เออโอ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บหืม ปุ๊บปุ๊บโอ้โหเฉียด หลบ โอ้ยหลบหลบขาดหลบขาดแล้วกันเออเออเออมานี่ดิมานี่ดิมันเฮ้ยจะ ทำไมมันดึงไม่ได้อะเฮ้ย เออเออเรียบร้อย เมื่อกี้มันดึงไม่ติดเห็นไหมน้องเห็นดันเต้ทำแอนิเมชันท่าดึงไหมเห็นปะ พยายามเต้พยายามดึงดึงสักอย่างแต่มันดึงไม่ติดอะมันเป็นอะไรวะ เห็นปะอ่ากระตุกกระตุกค้างค้างค้างใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นเกมเออเกมจากเกมเออดีมาก เอออ่ะ แหมกำลัง combo มันมันไม่ตายเร็วซะเหลือเกิน ใช้โกคีอ้าวจัดไปครับ จัดเลย เปิดเข้าไป อ่ะ เหนื่อยเนี่ยบอกตรง เล่นไปเล่นมาไม่เหนื่อยวะทำอะไรครับ Go survive until the time expert อ๋อเอาชีวิตรอดจนกว่าเวลาจะหมดนะฮะ อ่าศัตรูฆ่าศัตรูจะได้ที่เพิ่มเลือดเริ่มเลย มาเออเออ โอ้เลือดลดไปด้วยเนี่ย เออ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 ฮึบเฮ้ย่อโชเชโช ย่อย่อฮึ อ่าฮึ ย่อฮึ S S อ่ะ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 ฮึโอชเฮสเฮสเฮเฮสฮึเฮสโย วยอดว่าฮึ อ่าฮึอ่าฮึ ฮึฮึ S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  หมูอ่ะอย่างเงี้ยหมูอ่ะ เออเออเออย่อเสยเฮ ต่อยลงพื้นต่อย โยก S S S โยกมานี่ S S เออ ดึงขึ้นมาอืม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  S S ย่อย่อฮึ ฟาดฟาดโยก เสย S S เอเอ เอเอสบายตีไม่แม่งสบายมากอะบอกตรง เฮ้เสยเอเออะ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  เออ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 ฮึบ อ่าฮึบ ฮึ ฮึ เอส เอส อืม อันนี้ดิมานี่ดิ เฮ้ยจบโยกไม่ทันโอ้ยโถ่เอ้ยกำลังจะโยกโยกไม่ทันว่ะ โดนลงพอดีแม่งกดผิด ฮึบ โหไม่เยอะไปหน่อยเนี่ย โยกเดี๋ยวพยายามโยกก่อน <laughs> ขอสมาธินึงโยกยากเหลือเกินพวกนี้ อ่า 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 เออโอ้ยเฮ้ยใครตีอ่ะ อ๋อเฮ้ยมีนี่ด้วยเหรอ เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยไม่เคยเจอเนี่ยตัวอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวตัวอะไรไม่เคยเจอไม่เคยเจอไม่เคยเจอ อ่า อ่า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  อ่า เนี่ยไม่เคยเจอตัวเนี้ยไอ้ตัวนี้มันคือตัวอะไรถือดาบคู่อ่ะมาจากไหนอ่ะไม่รู้ไม่รู้มาจากไหนอ่ะมันคือตัวอะไรอ่ะกูไม่เคยสู้ใจเย็น เอ้ยเออเออ อืมอืมอืม อืมเออ เออเออโอ้หายตัวได้ด้วยอ่ะคืออะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยมันมีตัวเนี้ยยังไม่เคยเจอจะไปรู้ยังไงว่าสู้ยังไงวะจริงป่ะอีกนาทีกว่าเองอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ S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  อะ อะอะอะ เออ ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อาเอ อา โยกโยก เออเอออ่าอ่าอ่า อ่า โยกมา อืมอ่า เสย S S ฮึบ อ่า เออฮึ เย่ โอ้ยโดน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  ฮึบดึงขึ้นมา ฮึบฟาดดึงขึ้นมา เอสเอส มานี่ละ โชโชเชโชเชโช มันลุมซะเหลือเกินอ่ะ จะไปสู้ยังไงไม่รู้ไม่รู้จะสู้ยังไงเลยอ่ะ อ่ะอ่ะ เออโยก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 เออโยก เกือบพลาดแล้วไงเมื่อกี้เกือบโดนละ อ่า แม่งมาแล้วไอ้เลื่อยแม่งมาแล้ว เดี๋ยวขอทีละคนขอทีละคนตัวเธอขอทีละคน ได้ตัวโอ้ยแหมกำลัง combo ตัวนี้ก็ไปโดนตัวนู้น แน่แน่มาแกขอตัวนี้ก่อนได้ไหมเออ อ่ะ เออ เอออ่า จะตายเมื่อไหร่เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเออนั่นแหละ อืม อืม อ่ะ เดี๋ยวใจะเย็นใจขอสมาธินิดนึง แล้ว โดนอีกแล้วอ่ะอีกสี่สิบเอ็ดวินาทีอ่ะมันเก่งไปไหมเนี่ยมันคือแบบคือแบบเราเราเราสู้ได้นะแต่ว่าพอมาเจอไอ้ตัวหนึ่งอ่ะไอ้ตัวที่มันที่มันคอยดักดักดักตีตะกาอากาศได้สู้ไม่ได้จริง โอเคไปว่าพี่อาร์ cancel กันเนี่ย fix secret mission กันนะเดี๋ยวมันจะกินเวลาคลิปไงว่าทำไม่สำเร็จไงเข้าใจไหมเออเดี๋ยวค่อยมาทำทีหลังแล้วกันแบบ คือแบบได้นะพี่ว่าพี่ทำได้แต่ว่าพอเจอไอ้ตัวที่มันแบบดักตีเราอะเราทำไม่ได้จริงๆอะยากเกินไปยังอัปเกรดมาไม่พออะเออ คือแบบอย่างหนึ่งคือถ้ามึงเล่น normal มึงก็ผ่านอะเล่น easy ไม่มีเล่น hard ไม่มีทางอะจริงๆใช่ไหมน้องๆคิดไหม hard ไม่มีทางผ่านจริง hard มันยากเกินไป เฮ้ยเหนื่อย เฮ้ยเหนื่อยเว้ย
That was wild.
แม่แทบแย่เลยอืม
Come here.
มานี่สิอะไรครับป๋าอะไรเหรออืม
You found your inner devil, all
ดูว่าเจอพลังปีศาจในตัวเธอแล้วใช่ไหม
but you have yet to discover your full potential.
แต่ว่ายัง ไม่มีพลังเต็มที่
Mainly, I just want to kill the Demon King named Mundus.
เอาจริงๆนะ ฉันจะแค่ฆ่าปีศาจ
And if you do kill Mundus,
มุนดัตก็พอแล้ว ถ้าเกิดจะฆ่ามุนดัต แล้วก็
who would take his place?
ใครจะแทนที่เขาล่ะเออว่ะกูลืมคิด เออมึงพูดมานี่กูมีประเด็นมากเลยเนี่ย อ่ะแล้วไงจบเลยเหรอ mission เอ้าโถยจบง่ายๆงี้แก <laughs> โอเคแล้วจบไปกับ DmC Devil May Cry นะ part นี้อย่าลืมชอบก็ like Subscribe ให้แบบชัดขึ้นนะ เอส เอส อีกแล้ว คือไอ้ตรงเมื่อกี้ มันจะผ่านได้นะถ้าเกิดว่าเรามีสกง skill เลือดยาวพออันนี้มันเลือดมันยาวไม่พอมันโดนตีบ่อยไปนิดนึงอ่ะ S อืม Sudden Stage โอเคนะจบไปโอเคเจอ part หน้าครับสวัสดีครับผมเย้ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop Sunfer Store Game Store for Gamer Steam TKK-Game Store ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็เข้าไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยนะครับ